สถานีวิทยุโทรทัศน์กองทัพบก ร่วมกับกระทรวงวัฒนธรรม บริษัท DC Consultant เสนอ
โห หนูผ้าผืนใหญ่ผืนโตนะคะ ตายแล้วห่มได้ตั้งหลายคนห่มสองคนก็คงจะดี แต่ห่มอยู่คนเดียวอะสิ คุณผู้ชมค่ะ สวัสดีค่ะทำดีที่พ่อทำวันนี้นะคะ พาคุณผู้ชมนะคะ มางานรวมใจต้านภัยหนาว งานนี้นะคะ บริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชนค่ะ ชวนคนไทยมามอบความอบอุ่น คลายความหนาวให้เพื่อนคนไทยด้วยกัน ซึ่งวันนี้นะคะ ไม่ได้มีแต่พี่แจงจิตมานะคะ นบนภาก็มาคลายความหนาวให้กับชาวไทยด้วยนะคะ จะเป็นยังไงมีศิลปินคับข้างเลยค่ะ มาติดตามหลังโฆษณานะคะ คุณนภาคะ ชุดนี้ผ่านไหมคะ
ไม่ผ่านใส่เลยสั้นขนาดนี้เนี่ย จะมาอ่อยผอเหรอฮะ
ขอเชิญร่วมงานรวมพลคนไทยในแผ่นดินรัชกาลที่ 9 ในวันที่ 1 ธันวาคมนี้ ร่วมเป็นส่วนหนึ่งในประวัติศาสตร์ที่แสดงออกถึงความจงรักภักดี พบกับกิจกรรมและบูธทำดีที่พ่อทำจากศิลปินดาราหลากหลาย ร่วมร้องเพลงสรรเสริญพระบารมีให้กึกก้องในหัวใจ นัดรวมพลวันเสาร์ที่ 1 ธันวาคมนี้ เวลา 16 นาฬิกา ณ สวนอัมพร
บริษัทไทยเบฟเวอเรจจำกัดมหาชน และสร้างสรรค์เพื่อความยั่งยืนของมนุษย์แมกโนเลีย ผู้พัฒนาสังคมที่อยู่อาศัยคุณภาพ
ใกล้หน้าหนาวทุกครั้ง ไม่มีคนคอยคิดถึง อยากมีใครรักให้ซึ้งเหมือนคนอื่นเขา
ไม่รู้ว่าปีเนี้ยกับปีที่แล้วอ่ะ ปีไหนจะหนาวกว่ากัน
พวกเราผ้าห่มจากไทยเบฟมาแล้ว เย้
กันให้ความอบอุ่น ให้อุ่นใจคนไทยไม่ทิ้งกัน
ครับ
พี่วุฒิมาเป็นพิธีกรให้กับงานรวมใจต้านภัยหนาวกี่ปีแล้วคะ
ก็แทบทุกปีนะฮะ เท่าที่จำความได้นะฮะ
แทบจะทุกปี เขาแจกมา13แล้ว
13 นี่เกิน 10 มั้ง เกิน 10 นะฮะ เพราะว่าประทับใจตรงที่ว่าณเวลาที่เรามอบถึงมือเขาเนี่ยนะฮะสำหรับเขามันยิ่งใหญ่เหลือเกิน
ไออุ่นเนี้ยค่ะ
เพราะว่ามันคือสิ่งที่ช่วยประทังชีวิตให้เขาเชื่อมั่นว่าเขารอดหน้าหนาวนี้ไปแน่ ส่วนหนึ่งเพราะเรามีตัวอย่างที่ดี
ค่ะ
คือพ่อของเรา
ค่ะ
นะฮะพ่อของคนไทยทุกคนคือในหลวง ผู้ทรงเป็นแบบอย่างทุกอย่างในทางที่ดีให้กับคนไทย
ค่ะ
การให้ก็เป็นอย่างหนึ่งที่พระองค์ท่านทรงทำให้เราเห็นมาตลอดชีวิต
เร็วๆเห็น เราจะเข็นไปจังหวัดไหนนะพี่ต่ายฮะผ้าห่มเนี่ยฮะ อ๋อที่จริงเขามีรถอะเนาะไทยเบฟเขามีรถของเขาที่จะไปหลาย ๆ จังหวัดเล็บเนาะ
เคยไปแจกเขาหรือยัง
ยังไม่เคยไปเธอไปเหรอเธอไปมาแล้วเหรอ
ไปมาสองสามครั้งแล้วครับสนุกมาก
เนี่ย สนุกมากแล้วความรู้สึกที่ได้ไปคลายความหนาวให้กับเพื่อนพี่น้องชาวไทยเป็นยังไงบ้าง
ใช่ จริงๆผมว่าเหมือนทุกคนแบบ ทุกคนรอคอยเลยแล้วทุกคนก็ดีใจที่แบบเฮ้ยได้มีผ้าห่มแบบจากไทยเบฟมาแล้วอะไรเงี้ยผมเชื่อว่าในจังหวัดที่ยังไม่เคยได้รับเนี่ยเขาก็จะรอกันอยู่
แล้วพี่ต่ายรู้สึกยังไงที่คนไทยเราไม่ทิ้งกัน
ครับ ก็จริงๆแล้วผมว่าก็คนไทยไม่ทิ้งกันอยู่แล้วเนาะ
จ้ะ
แล้วก็คนไทยเป็นเรียกว่าเป็นคนที่มีน้ำใจต่อกันเขาชอบช่วยเหลือกันอะไรเงี้ยก็เป็นสิ่งที่ดีอะไรเงี้ยแล้วก็จริงๆผมว่าเรื่องภัยหนาวก็เป็นเรื่องที่บ้านเราอาจจะร้อนจนมองข้ามกันไปแต่จริงๆคือมีคนประสบภัยหนาวเยอะมาก
ไม่รู้สึก บนดอย
แล้วเวลาหนาวนี่แบบกูหนาวมากแต่บางทีหลับแล้วก็แบบหลับไปเลยบางทีคือหนาวตายก็มีถูกไหมครับอันเนี้ยก็จริงๆผมว่าก็ช่วยเหลือคนไทยไว้ก็เป็นสิ่งที่ดีนะครับ
ไป
ร่วมทำความดีโดย อิชิตันกรีนที อีซูซุดีแม็ค วีครอสใหม่
ที่หน้าอกเสื้อเนี่ยนะครับจะมีชื่อของจังหวัดที่ปีนี้เนี่ยเราจะเดินทางไปแจกผ้าห่มกัน 20 จังหวัดนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ไปแจกจ่ายความอบอุ่นนะครับให้กับพี่น้องชาวไทยทุกท่าน ที่ได้รับผลกระทบจากภัยหนาวใน
วันนี้มีความสุขเห็นแววตาพี่ๆทุกคนก็ทราบนะคะวันนี้เห็นคนไทยนึกถึงคนไทยและช่วยเหลือคนไทยรู้สึกยังไงบ้างคะ
ใช่ใช่ ครับ เห็นแล้วดีใจเพราะว่าเวลาหนาวเนี่ย บางคนอาจจะนึกไม่ออกว่าหนาวเป็นยังไงว่าหนาวข้างบนนั้นเขาหนาวเขาหนาวกันจริงๆเพราะฉะนั้นผ้าห่มเนี่ยมันช่วยได้เยอะจริงๆ
ค่ะ ค่ะ เราได้เห็นแบบอย่างของการให้อย่างนี้มาเสมอ
ใช่แน่นอนเราเห็นตั้งแต่เกิด
แล้วก็ดี ค่ะ
จนป่านนี้ก็ยังเห็นอยู่นั่นคือในหลวงของเรา
ค่ะ พี่หมอรู้สึกยังไงที่ได้ดำเนินรอยตามแบบอย่างของพระองค์ท่านคะ
ตั้งแต่เยาวชน ตั้งรุ่นผมแล้วก็รุ่นหลังๆมาได้เห็นท่านทรงงานหนักแล้วก็เรารู้สึกว่านี่คือแบบอย่างที่เราควรจะเอาเยี่ยงอย่าง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ การทรงงานหนักหรือว่าเรื่องการให้การแบ่งปัน
แบบอย่างเช่นวันนี้
ครับหรือว่า พอเพียงนะครับเพราะทุกๆอย่างเนี่ยท่านได้ ทำเป็นแบบอย่างไว้ให้พวกเราแล้ว
ค่ะ
อยู่ที่ว่าพวกเราเนี่ยจะทำหรือเปล่า
ตอนนี้ หนาว ต้องการไออุ่นไม่อ๋อ โอเคค่ะ ขอบคุณ คุณนภาคะ ชุดนี้ผ่านไหมคะ
ไม่ผ่านใส่เลยสั้นขนาดนี้เนี่ยจะมาอ่อยผอเหรอฮะ
ไม่ใช่ค่ะคือว่ามันยังไม่หนาวขนาดนั้นก็เลยใส่สั้นได้วันนี้ย่ามาเป็นพิธีกรเป็นครั้งแรก
อ๋อ ค่ะใช่
รู้สึกยังไงได้เห็นคนไทยเนี่ยได้มอบสิ่งดีๆให้คนไทยมอบไออุ่นให้กับคนที่หนาวเนาะ
อือฮึ อือฮึ ก็รู้สึกว่าเป็นโครงการดีๆนะคะที่คนไทยเนี่ยรักกันแล้วก็ช่วยเหลือกัน เพราะถ้าคนไทยไม่รักกันไม่ช่วยเหลือกันแล้วใครจะมาช่วย
ย่ามีแบบอย่างในการให้แบบนี้มาจากใครคะ
อือฮึ ก็ ง่ายๆเลยนะคะ พ่อหลวงของเรานะคะพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวคือท่านมีแต่ให้ค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยอะไรที่เป็นสิ่งเล็กๆน้อยๆที่เราให้ได้เนี่ยเราก็ควรจะให้คือให้ไปเถอะยังไง คนที่ได้รับก็มีความสุขคนให้ก็มีความสุขรับรองว่ามันมีแต่ผลดีแล้วก็มีแต่ความสุขให้กับตัวเราเองแล้วก็คนอื่นด้วย
ถ้ายังไม่รู้ว่าความสุขนั้นเป็นยังไง ให้ลองให้ดู
ใช่ให้ลองให้ดูและนั่นแหละคือความสุขที่แท้จริง
คุณผู้ชมคะ มางานดีๆ แบบนี้เนี่ยอุ่นใจคลายความหนาวใจลงไปเยอะแยะเลยนะคะ ฉะนั้นครั้งหน้าของทำดีที่พ่อทำเราจะยังอยู่กันที่งานนี้นะคะ แล้วเราจะได้มาฟังกันว่าราชธรรมดีๆนะคะ ที่ชาวไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชน น้อมนำมาใช้คืออะไร วันนี้อาตุ๋ยมีภารกิจจะต้องไปดูแลเมื่อกี้เห็นมาคนเดียว ลูกก็ไม่มาน้องสโหน่ก็ไม่มาภรรยาน้องเกมก็ไม่มา ต้องไปดูแลพี่มอส กลัวพี่มอสจะหนาวใจนะคะ สวัสดีค่ะคุณผู้ชม
ใกล้หน้าหนาวทุกครั้ง ใครดูการยังเหงา อดทนหนาวกับใจที่เหงาคนเดียวอย่างเดิม
ดีซีชื่นชมทุกความดีครับ